Spider-Man Cinematographer อี พี หนึ่ง การให้อารมณ์ของภาพที่เคลื่อนไหว ดิถีเป็นอีเกิดในฤดูกาลเซี่ยจี้ ไฟเด่นดินรอง เราเนี่ยไม่รู้เวลาเกิด เพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่รู้เวลาเกิด เราก็ไม่ใส่ ใช่ไหมฮะ ไม่มี แต่เผอิญเนี่ยเรามองเห็นแล้วว่าในดวงไทยอ่ะ มันได้วรโคตมานวางก็คือหนึ่งลาเปลือกชะตากับไส้ชะตาแปลว่าไฟมันเด่นจริงๆ แล้วแปดลมเพิ่มออกซิเจนให้ไฟก็ได้วรโคตมานวาง ไฟเด่นเมื่อไฟเด่นปุ๊บเราสันนิษฐานว่ามันจะต้องเป็นมะเมียบวกมะแม่บวกมะเสง เรามาดู ถ้ามันเป็นมะเมีย เวลาเกิดนะเบอร์เจ็ด ต้องใส่ที่ เอ หนึ่ง เพราะเราตั้งค่าไว้ที่ เอ หนึ่ง ยังไม่มา อ่ะ มาละ มันก็จะดึงเอาไอ้ตัวค่าที่แมทชิ่งระหว่างมะเมียมะแม่มะเสงมาเป็นกลายเป็นไฟ ต่อมา รุ่งไทยเนี่ยของคนคนเดียวกันเปิดชะตาไส้ชะตาหนึ่งได้วรโคตมานวาง แปดก็ได้วรโคตมานวางเป็นการยืนยันว่าไฟเนี่ยสุดยอด ทีนี้มันมาเกี่ยวอะไรสังขารเนี่ยสังขารอะไร เอ่อ มีความตั้งเขาเรียกอะไรอ่ะสังขารในตัวไอตัวพื้นที่ของตัวสังขารหนึ่งอ่ะมันก็คือสลายตนะ ทวารทั้งหก ทำงานกับไฟทำงานทั้งหกทวารทั้งหก รวมเป็นหนึ่งเดียว นะครับรวมเป็นหนึ่งเดียวก็คืออะไรทวารทั้งหกรวมเป็นหนึ่งเดียวการให้อารมณ์ของภาพที่เคลื่อนไหว Cinematographer อี พี หนึ่ง ยิ่งมีตีโกนประสานกันก็คือตัว ขันธ์ห้า โสกามรณะทุกขังเจอกับตัณหา แปด ทรงอิทธิพลเลย ก็คือวรโคตมานวาง เก้ายิ่งไปกันใหญ่เลยเจ็ดรวมกันสามตัวส่งสัญญาณส่งความสัมพันธ์ เวทนาขั้นล้ำเหลือก็คือดื่มด่ำกับการคิดสิ่งแปลกใหม่ ก็คือการให้อารมณ์ของภาพที่เคลื่อนไหวชาวบ้านเขาไม่มีไอ้คนนี้มีแน่นอน